สวัสดีครับ ท่านผู้ชม วันนี้เราจะมา ดื่มกาแฟ กันครับผม ครับวันนี้สวัสดีครับผมวันนี้เป็นวันเช้าวัน เช้าวันพฤหัสครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับเด้อ ให้ทุกคนโชคดีทุกคน ครับ โชคดีกันทุกคนครับ ทักทายยามเช้า ขายทุกที่ที่มีทางครับผม วันนี้ก็ธกสขามเท่าครับผมธกสขามเท่าแล้ววันนี้เด้ออ้าว Good morning Drink coffee ครับผม กาแฟดำ หน่อย ขอบคุณที่ติดตามชม อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับให้เป็นกำลังใจผู้ กับคนที่ ทำมาหากินครับผม ทำมาหากินการ เช้านี้ก็ฝนตกนิดหน่อยครับ ซาๆมันก็แดดออก ครับ สายมาแล้วก็แดดออกนะ เป็นธรรมดา วันนี้เข้าฤดูฝนแล้ว อีกหน่อยก็ทำนากันแล้ว ง่าย โอ้ย ทำนาหวานเขาก็หวานกันหมดแล้วนะ เหลือแต่พวกนาดำ ตกกล้าที่ยังเขายังไม่ดำกัน เราต้องทำตกกล้าก่อน นะ ครับเห็นเรื่องเข้าห้องน้ำ รับอะไรดีไหมครับ
นมชมพูมีอยู่บ่คะ
มีครับ มี
จะเอาอะไรจะเอาหวาน
ใส่นมเนาะ
หวาน
เป็นนมเย็นเนาะ
ค่ะเอาหวานน้อยด้วยจ้ะ
ครับเป็นเอาหวานน้อย
จ้ะไม่เอาหวานมากไม่ชอบหวาน
ครับ กับกาแฟไม่เอาเนาะเอานมชมพู
จ้ะ
ชอบหวานน้อยไม่ชอบหวานเยอะ
ค่ะ
หวานน้อยจะให้สุขภาพแต่หวานเยอะมันเสียสุขภาพ <laughs> เห็นเดินเข้าห้องน้ำเมื่อกี้นี่ คุณผู้ชายจะเป็นแฟนคุณนั่นแหละเห็นไหมมาแล้วพ่อ
ค่ะ พ่อหนูนี่แหละ เราจะเอาเผื่ออยู่บ่
ลุก
เอาน้ำ เออ
เออเอาอะไรล่ะ
เออ เดินหน้าก็ได้สิ้นเดินหน้าจังมาจ่ายร้อนเดินหน้ามันจังมาจ่ายเลยติดนี้หอมมีอันนั้น70,000กว่าบาทนะ แก้วอันนี้บอกเอาสองแก้วบ่จ้ะ
เอาสองแก้วครับ
เอาหวานน้อยหรือหวานปกติ เออ
ปกติเนาะ
หวานปกติเท่าไหร่
ปกติครับผมสองแก้ว
เขาไม่ได้ว่าเดินหน้าสิ้นเดือนจะมาชำระ มันทันอยู่ดอก สาวจ้ะ เออ ยังเลยติดนี้พร้อม แก้วจากบ้านนะจ๊ะ
แก้ว 30 บาท
จะมาแพงเห็นน้องชมพู่ก็ดี
อันมัน
แถวบ้านหนู25 บาทหนึ่งไหน
มันคนละอย่างกัน
เพราะว่าน้ำแดงนะมันจะถูกกับพวก
ครับ อัน
อันนี้หนนะ
เราก็ทำแบบให้มันคุ้มสม30อยู่หรอกเพราะว่าเรา
โอ้ย
ก็ แบบว่า
25 บาทแถวบ้านหนูน่ะขายฮะ น้ำแดงฮะ
ตอนนี้ มันไม่ค่อยได้เงินนะถึงกัน
เพราะมันจะถูกกว่าน้ำอื่นหนนะ
25นี่ 25มัน
กาแฟได้แม่นอยู่30
ได้แต่พวกนี้นะอารมณ์เนี่ยแต่ถ้าเป็นพวกนี้มันจะ30แล้วเดี๋ยวนี้ มันเขาไม่ขาย25แล้วเพราะว่ามันไม่ได้อะไร
อยู่บ้านหนูเนี่ยขายอยู่เด้อ25นะ
มันก็มีแต่ว่ามันอาจจะ
แก้วใหญ่ได้ร้านใหญ่ได้
ไม่ได้เถียงหรอกแต่มี20 บาทก็ยังมี
เออ
แต่พูดถึงแต่เราขายไม่ได้ไง
แต่ชาวบ้านมันไม่ค่อยมี
มันไม่ได้กำไร แต่ก็ทำได้แต่เราทำไม่ได้
เขายังบอกอยู่โอ้ย ช้ำนมชมพูนี่สร้างให้ยังตั้งแก้วละ25 บาทซื้อมาส่งสิดิเขาบอนะ
เออเออ แม่นี่หรอกมันบางทีก็เราก็
มันส่งง่ายนะขี้ขานซะดอก
ใช่ใช่ ถ้ามีมันไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้แล้วเพราะว่ามันหวานอยู่แล้ว อืม
พอหมู่มันจะบอกว่า
ใช่ใช่ใช่
จะซื้อให้เพิ่นนอกภาษานมเขาบอนะ
ใช่ ครับ ขอบคุณหลายๆเด้อน้องเด้อให้มึงโชคลาภเด้อปีนี้
สาธุหนูถือเลขอยู่เด้อ
เออ นั่นแหละ
เดี๋ยวปีนี้พ่อเทียมมาแล้ว
ใคร ใครก็อยากถูกหวยนั่นแหละ ผมก็ยังขายของก็ยังจะถูก แต่ไม่เห็นมันถูกสักทีเลยนี่ อืม ซื้อมาตั้งแต่
ซื้อ อยู่บ่อยหวยก็ดี
ซื้อทุกงวดไม่เห็นถูกเลยลอตเตอรี่ก็5-6 ใบนะงวดหนึ่งครับแต่ไม่เห็นถูกเลย แต่ลองชิมดูแต่มันจะแซ่บกว่าพวกที่มัน จะเข้าปากกว่าพวกที่มันอันนั้นนะ อ่า ลองชิมดูมันจะได้รสมันจะ ขอบใจครับคุณพ่อมากับพ่อปะ
นะจ๊ะ จ้า
โอ้บ้านไหนเนี่ยบ้านไหน
บ้านตรงที่บ้านกลาง
บ้านกลางเนาะครับขอบคุณครับครับ
จ้าดูสิเนาะจ้า
นี่คือที่นี้ ใช้ได้ ที่ ไหว ว่ามันแซ่บแล้ว มันแซ่บไหนนี่ว่า 30 กว่ามันก็แซ่บ ถ้าเราชิมดูแล้วมันจะรู้ว่าแซ่บ มันจะต่างกันกับ พวกนี้กินกัน